สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ และกราบสวัสดีลูกค้าทางแฟนเพจนกนะคะ ที่ติดตามนกมานานหลาย ๆ ปีนะคะ ตั้งแต่เพจเก่าจนถึงปัจจุบันนกเปิดเพจใหม่นะคะ และก็ต้องขอกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับลูกค้าที่เป็นแฟนเพจใหม่นกที่เพิ่งเข้ามากดติดตามนกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ หรือช่องทางเพจนะคะ ยังไงต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันจันทร์ที่ 19 เดือน 12 จะปลายปีแล้วนะคะ ลูกค้ามีวางแผนไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าคะถ้ามียังจองรถได้ทัน รับรถได้ทันนะคะสำหรับสิ้นปีนี้นะคะ วันนี้ลูกค้านกนะคะ เป็นชายหนุ่ม ต้องเรียกว่า รูปหล่อมาก น่ารักมาก <laughs> อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคะ มาทีเซลนี่อึ้งเลยค่ะตากล้องก็อึ้งเหมือนกัน มารับรถ Z Edition นะคะ ก็มาสองหนุ่มสองมุมนะคะ เดี๋ยวให้เจอกับลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถตัวจริงเลยดีกว่า แล้วมาฟังดูว่าลูกค้าทำอาชีพอะไร แล้วครั้งแรกลูกค้ากังวลไหมว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน แล้วซื้อท่านเดียวด้วยภาระเหรอคะลูกค้ามีภาระค่อนข้างเยอะ แต่ผ่านแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาฟังดีกว่าเดี๋ยวหาว่านกโม น้องขิมจ๊ะ พี่รบกวนเชิญยืนหน้ารถนิดนึงค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าตื่นเต้นนะตัวเอง <laughs> พี่กำลังอัดคลิปอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องขิม บอกลูกค้าพี่ทางเพจตามความรู้สึกเลย ว่าเจอพี่ที่ไหน แล้วการประสานงานระหว่างพี่กับไฟแนนซ์แล้วลูกค้าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ สิ่งที่พี่วิเคราะห์ไปทั้งหมด เป็นไปตามที่พี่แจ้งไหมนะคะ แล้วกี่วันทราบผลใช้คนค้ำไหมนะคะ แล้วผิดหวังหรือเปล่ากับการเซ็นสัญญาในครั้งนี้นะคะ
คือ
ให้ลูกค้าถือแต่อย่ากดตรงปุ่มนี้นะคะ
ครับผมดูจาก YouTube อะครับ เลย โทรมาหาพี่
ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวยืนใกล้ๆกันนิดนึง
ครับผม
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าแล้วงั้นเดี๋ยวพี่เป็นคนถามคำถามก็ได้ลูกค้าตื่นเต้น แล้วลูกค้าทำอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
ผมเป็นพนักงานขับรถบริษัทครับ
ค่ะ ลูกค้าซื้อกี่ท่านคะ
คนเดียวครับซื้อคนเดียว
แล้วถามจริงๆทำไมครั้งแรกกังวลว่าจะซื้อได้หรือเปล่า เพราะว่าซื้อแค่ท่านเดียว
อ๋อ
เพราะว่าลูกค้ารายได้จะเบียดกันกับ 2 เท่าของค่างวด
ใช่ครับ
แล้วลูกค้าก็ภาระในเรื่องของสินเชื่อตัวอื่น
ใช่
เยอะแต่ ส่งดีส่งตรง ก็เลยกลายเป็นว่าสัญญาผ่านไหมคะ
ผ่านครับ
กี่วันทราบผลคะ
อ๋อ
1 วันหรือ 2 วันคะ
หนึ่ง หนึ่ง
บอกลูกค้าพี่ทางเพจนิดนึงค่ะ
ประมาณหนึ่งวันนะครับ
วันเดียวนะคะทราบผลเลยซื้อท่านเดียวด้วยลูกค้าดีใจนึกไม่ถึงใช่ไหมคะเพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยมีภาระเยอะซื้อท่านเดียวอาจจะต้องยุ่งยากหาคนร่วมนะคะแต่ว่าลูกค้าไม่ได้ใช้ใครร่วมเลยนะคะก็ซื้อท่านเดียวรู้สึกดีใจไหมคะครั้งแรกที่พี่โทรไปบอกว่าผ่านแล้ว
ไม่ ดีใจมากเลยครับ
อันนี้เป็นรถคันแรก
คันแรกครับ
ค่ะ ประทับใจอะไรในการบริการหรือการให้ข้อมูลพี่บ้างไหมคะ
โอ้ยพี่นก ประทับใจทุกอย่างเลยครับเพราะว่าพี่นกใจดีมากครับ
ค่ะ โอเคลูกค้าตื่นเต้นพี่ก็ ไม่กล้ายิงคำถามกับลูกค้าเยอะแต่ว่าอันนี้นอกเรื่องนะคะลูกค้าน่ารักมากเลยค่ะ มาคนเดียวด้วยเสียดายเซลล์ไม่โสดซะแล้ว โอเคแล้วเดี๋ยวเอารถไปให้คุณแม่คุณพ่อเจิม
ได้
ที่จังหวัดสงขลาโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้พี่ไม่รบกวนนานลูกค้าจะต้องไปทำงานต่อด้วยเนาะค่ะมีอะไรจะฝากบอกลูกค้าพี่ทางเพจไหมคะขอนิดเดียวค่ะ
ถ้าจะซื้อรถโตโยต้านึกถึงพี่นกโตโยต้า ประตูน้ำพระอินทร์ครับผม
ประตูน้ำพระอินทร์จ้ะ พี่ลืมถามเลยลูกค้าออกรถรุ่นไหนคะวันนี้
โตโยต้า แซด
Z Edition
ครับผม
ค่ะเอาไปใช้งานใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ครับ
เอาไปวิ่งอะไรคะลูกค้า
ตอนนี้ยังดูก่อนครับว่าครับผม
ยังดูก่อนเนอะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอเวลาแค่2 นาทีนะคะแป๊บหนึ่งค่ะก็ลูกค้าเนี่ยก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะแต่ว่าทุกคำถามทุกคำตอบนะคะพี่ไม่มีการเตรียมกับลูกค้าว่าจะมีการอัดคลิปลูกค้าที่มาส่งมารับรถกับพี่ตรงไหนที่สามารถติวิจารณ์พี่ตำหนิได้เลยนะคะพี่ก็อัดกันสดๆเลยลูกค้านะคะรับรถ
ได้ครับ
Z Edition นะคะเป็นตัวแคปนะคะสีดำดำคมกริบคมเหมือนเจ้าของรถเลยค่ะแม้งานนี้พี่แซวไม่เลิกเลยนะคะก็เดี๋ยวพี่ไม่รบกวนนานฝากกดติดตาม YouTube ให้พี่ด้วยนะคะที่ใช้ชื่อว่า Toyota by Nok นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจในผลงานดีๆของนกนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะจะได้มีการแจ้งเตือนจาก YouTube นะคะว่าวันนี้พี่มีลงผลงานหรือคลิปอะไรบ้างนะคะยังไงก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านเห็นใจเซลล์ต่างจังหวัดบ้านนอกบ้านนอกอย่างนกสักคนหนึ่งนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าทุกท่านนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไม่จองไม่เป็นไรแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นกนะคะวันนี้นะคะนกขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ